คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอเคค่ะกราบสวัสดีสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้ารุ่นในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กลับมากับค่ายกับค่ายแพ็กมาติกเพย์นะคะ ค่าย PP นั่นเองนะคะ กับเกม Three Buzzing Wilds นะจ๊ะ หรือว่าเกมผึ้งนั่นเองนะ พึ่งพาได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน มาเริ่มต้นดูตารางการจ่ายเอาเข้าก่อนนะคะ ตัวผึ้งเป็นสัญลักษณ์ตัวแพงสุดนะ รองลงมาก็จะเป็น เขาเรียกอะไรแมลงเต่าทองไหมน้องหนอน แล้วก็มีผีเสื้อนะคะ เอ เค คิว เจ สัญลักษณ์ scatter เป็นรังผึ้งนะคะสัญลักษณ์ Y เป็นเป็นตัวนี้นะ และเรียกไม่ถูกว่าตัวอะไรนะคะโว้ Y มีน้อง Y เป็นตัวผึ้งตัวจ่ายแพงสุดด้วยทุกคน เกมนี้เป็นลายเดิมพันนะคะ ค่ายแพ็กมัลติเพย์ค่อนข้างจะมีเป็นลายเดิมพันนะ ลายเดิมพันเยอะด้วย ยี่สิบลายนะ ว่าอะไรก็ไปเลยแล้วกันนะคะ วันนี้พกมา เจ็ดพันเก้าร้อย เราจะร้าวรานหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ ฉะนั้นลองเลยแล้วกันนะคะ bet สิบ ขอเริ่มต้นที่ bet สิบไปก่อนนะจ๊ะ ลองปั่นดูก่อนเผื่อน้องจะเข้าให้เรานะ ถ้าไม่เข้าเราก็ซื้อ ใครมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอย่าลืมมาแบ่งปันกันด้วยนะคะ โอ้โห แต่ว่า มันไม่มีอะไรการันตีเนาะว่ามันจะเออเข้าไม่เข้านะ ใครมีสูตรมีอะไรก็มาบอกกันด้วย แบ่งปันกันนะคะเผื่อจะได้กำไรมาแบ่งกันเนาะอันเนี้ย อันนี้ก็ คาดหวังว่าจะได้กำไรกลับไปแต่ก็ยากอยู่ ฉะนั้นมีมีสติก่อนสตาร์ทนะคะที่รักทุกท่านทุกคน เอาไว้สวยๆไว้สวยกี่โมงก่อน เกมนี้ตอนเข้า scatter มันจะมีแบบให้เลือกสาม สามผึ้งหรือสี่ผึ้งจำไม่ได้อีกละแต่เดี๋ยวเราซื้อให้ดูเลยแล้วกัน ตอนนี้ bet สิบไม่เข้า ปั่นอีกสักนิดนึงแล้วกันมาห้าสิบหมุน ถ้าร้อยหมุนไม่เข้าเราซื้อจริงจังละ ส่วนตัวไม่ได้พกมาเยอะนะคะ เพราะว่าแต่ชูก้าส่วนใหญ่จะโชว์เกลือ หมดตู้ทุกคลิปเลย แต่ชูก้าไม่ได้ไลฟ์นะคะ มีคนมาถามอีกแล้ว เห็นถามช่องน้องพลอย ช่องนัทโอ ช่องพี่อึ่ง ชูก้าไม่ได้ไลฟ์นะคะ ชูก้าไม่มีเวลานะ แล้วก็แบบเสียงแหบด้วย ไม่สามารถพูด สี่ห้า ชั่วโมงได้นะ แต่ก็จะคอยติดตามดูทุกแอดนะคะ ฝากกดไลค์กดตามเพื่อนๆพี่น้องของเราด้วย พี่ออกพี่อึ่ง เอ่อแอดโอ แล้วก็น้องพลอยน้องเนตตี้นะคะ เป็น เป็นครอบครัวเดียวกันหมดนะจ๊ะ ไอชูก้าทำคิดวงอย่างเดียว อุ้ยวายสวย ดอกนี้เท่าไหร่ big win ไหมเซนเซหรือเปล่า โอ้ได้ nice มาก่อน โอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะจ๊ะ เราอยากได้แบบบึ้มบั้มซัมเบ้กับเขาบ้างนะ ตรงนี้ก็ให้ฝาก ฝากทุนไว้กับน้อง พี จี พี พี ไว้เยอะเหมือนกัน ส่วนตัวชูก้าไม่ค่อยไปเล่นค่ายอื่นเลยอะเพราะว่าเล่นแล้วมันเกลือ ซื้อเลยแล้วกันนะคะ ว่าแล้วก็ไป อ้าวสวยค่ะ รังผึ้งสามอ่ะเรามาเลือกอะไรกันดีทุกคนมาสิบหมุนแปดหมุนและหกหมุน ราชินีผึ้งจะเป็นหกหมุนเราเรารู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลองไหม ว่าแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะคะขอเริ่มต้นที่หกหมุนก่อนเลย หกหมุนลุ้นต่อไปว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า โอ้โหเงียบสงบไปแล้วสาม ไปแล้วสี่โอ้โหว้าวไปอีกอือหือ มีใครให้เค็มกว่านี้ไหมคะโอ้โหจ่ายไม้สุดท้ายมาเท่าไหร่ หนึ่งหมุนสุดท้ายแล้วก่อนจากลาโอ้โหราชินีเพิ่งมางานเข้าแล้วล่ะ โอ้ซื้อหนึ่งพันจ่ายมาห้าสิบดูมัน โอตาระความเกลือขนาดนี้มีให้คุณคนเดียวเท่านั้น เกมเกินไปจุดเก้าหัวร้อนแล้วนะจุดนี้ขอซื้อซ้ำ ซื้อซ้ำหน่อยละกันนะคะแต่ว่าโอ้ไม่เลือกฟีเจอร์เดิมแล้วโอ้โหราชินีเพิ่งทำเราได้ หนึ่งพันจ่ายมาห้าสิบทำได้ไงก่อนเอาดี มาซื้อสัญลักษณ์ Y แปดหมุนเลยแล้วกันนะคะวัน Y แนวตั้งนะแปดหมุนตรงนี้ลุ้นต่อไปว่า มันจะต้องจ่ายแหละรอบแรกมันเกลือแล้วอะ Y แนวตั้งมาสวยๆหน่อยเกมโอ้โหจ่ายมาให้มันแบบเออให้เกียรติกันบ้างซื้อตั้งหนึ่งพันนี่ไม่เกรงใจเราเลยเหรอ เกมนี้อาจจะอยู่ที่ bet สิบตลอดเกมนะคะตลอดคลิปเลยนะทุกคน ซื้อ ดอกนี้จ่ายมาเท่าไหร่โอ้ทำไมมันดูค้างๆหมุนๆ โอ้โหจ่ายมาเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเจ็ด วายมาอีกได้ไหม ขอแบบตั้งยาวๆเลยได้ไหมคะ ดอกนี้สองร้อยเจ็ดโอเค nice ยังไม่ได้เจอเซนเซสักดอกเลยอะสี่หมุนลุ้นต่อไปตอนเนี้ย โอตระเกลืออยู่ที่อาชูก้าแล้ว ไหนดอกนี้นะหนึ่งเจ็ดเจ็ดโอเค ไม่แย่แต่ว่าจ่ายยังน้อยอยู่ สามหมุนที่เหลือโอ้โหวายไม่มาเลยเหรอโอวายโอวายโอวายอยู่ไหนคะหนึ่งร้อยห้าสิบห้า โอวายต้องลงแล้วแหละโอ้โหวายไม่ทำการทำงานเลยนะจุดนี้ แต่ไม้นี้จะได้กำไรไหมเนี่ย ขออนุญาตกระชากได้ไหมอ่ะ กดข้ามก็ไม่ได้ซะด้วย แปดร้อยเจ็ดสิบสองกับหมุนสุดท้ายของเราแล้ว Nice มาอีกดอก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ยังไม่มีโอกาสดูเซนเซเลย ทุกคน โอ้โห ดูมันจ่ายเอจุก้า Nice สวยอีก สองสามเจ็ด โอเค ขออนุญาตกระชากนะคะ เพื่อความว่องไวนะ โอ้โห ซื้อไป หนึ่งพัน จ่ายมา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอกแรกให้มา ห้าสิบ โอ้โห มีใครเกลือกว่านี้ไหมคะ ซื้อซ้ำเลยแล้วกันกับไม้ที่สาม ฟีเจอร์สุดท้ายละ ฟีเจอร์สุดท้ายก็คือ สิบ หมุนนะคะ อืม เบรกสักที โอเค แต่จุก้าน่าจะไม่หนีจาก bet สิบแล้วแหละดูท่าแล้วเนี่ย เราไม่กล้าเล่นสูงนะคะทุกคนแบบโอ้ยใครก็กลัวเนาะ เกลือเหลือเกินช่วงนี้มา ไม้นี้ของกำไรเยอะๆหน่อย เมื่อสักครู่ให้มาสองร้อยเท่านั้น โอ้โห อย่าบอกนะว่าเกม ว่าวรัวอย่างนี้ไม่น่ารัก ขอไว้สวยๆ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าให้วายตัวเดียว โอเค ได้มาสองตัวแล้วทุกคน โอ้โห สุดขึ้นคอนะ รุดทุกดอก อือหือ สวยไหม สวยแหละ คาดหวังว่าจะกำไรแต่ โอ้โห ช่างห่างไกลคำว่ากำไรเหลือเกิน อ้าวหมุนตรงนี้ยังไงคะเนี่ย โอ้ เจมา เจเต็มไม่เจมนี่ได้แค่สามแถวเท่านั้น มันลุ้นเป็นรายเดิมพันมันก็ลุ้นยากเนาะ โอ้โห วายไม่สวยเลยอะ ห่างกันเป็นโยชน์ อ้าว แต่ดอกนี้สวยๆไหม เซนเจให้หน่อยได้ไหมสักดอกอะ โอ้ เบามาก เอ้ย ตัวนี้ดูแพง อู้ย ซูเปอร์มาก่อนยังไม่เซนเซเลย โอ้โห ขออนุญาตไม่กดข้าม ชื่นชมความสวยของเกมสักนิดหนึ่ง โอ้โห bet สิบตลอดคลิปแล้วน่ะ ณ จุดนี้ สู้มาทุกฟีเจอร์แล้ว แต่ยัง ยังไม่เห็นกำไรที่แบบเป็นกอบเป็นกำอะ ตอนนี้มีแต่เป็นเกลือเป็นแกงนะ โอเค สวยค่ะ ห้าร้อยสี่สิบ มา ยังไม่จบ สองหมุนที่เหลือ โอวายมาอีกหนึ่งแต่ต้องมีตัวแพงลงมาถึงจะดี หนึ่งหมุนสุดท้ายก่อนจากลา โอ้โห วายมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ และตัวแพงไม่ค่อยทำงาน โอ้ย จอร์ด ทำไมคุณทำอย่างนี้ น้องพึ่งพึ่งพาไม่ได้หรือเปล่าทุกคน เพราะว่าเจ็ดพันกว่าตอนนี้ขาดทุนไปประมาณสองพันแล้วนะ ยังไม่เห็นกำไรเลยไม้นี้ซื้อหนึ่งพันเหมือนกันขาดทุนนะคะ ซื้อสามไม้เนี่ยขาดทุนหนึ่งขาดทุนสองไม้ ยับยับเลยทีเดียว อุ้ยไม้นี้ได้กำไรใครว่าขาดทุนได้มาหกสิบโอ้โหปรบมือ มีใครให้มากกว่านี้ไหมโอ้ยชูก้าทำไมโชว์เกลือเก่งขนาดนี้ทุกคนไม่มีใครชมชมตัวเองแล้วกันนะปรับ bet ขึ้นหน่อยแล้วกันนะคะ วัดดวงกับ bet นี้สิบสี่อู้เดิมพันสูงสุดสามพันไม่น่าไหว ลดให้ไหวลดให้ไหวโอ้ที่แรกว่าจะวัดดวงแบบเออเอา bet ห้าสี่สิบห้าแล้วกันมาห้าสิบหมุนลุ้นสักนิดนึงนะคะ เราควร all in ไปเลยไหนๆก็เกลือมาตลอดทุกไม้แล้วเนี่ย ส่วนตัวไม่ค่อยชอบการรอซื้อเลยแล้วกันนะคะ แล้วอืมซื้อเลย สี่พันห้าร้อย บ้าพลัง ไม่แนะนำไม่ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงนะคะชูก้าโชว์เกลือนะจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว ไม้นี้ถ้าเกิดไม่กำไรก็แบนเกมนี้นะไอจุก้าขอแบนเกมนี้นะ มาซื้อแบบตัวฟีเจอร์แพงสุดเลยแล้วกันนะคะ เป็นเป็นการหกหมุนกับนางพญาผึ้งขอสวยๆ ถ้านางพญาผึ้งไม่มาก็พาเราเครียดอะณจุดนี้ โอ้โห เงียบสงบ โอ้ได้เคมาก่อน โอ้โหทำไมลางสังหรณ์แอดบอกว่าแม่ชูก้าจะเกลือ หนึ่งหมุนสุดท้ายนางพญายังไม่มา โอ้โห เค็ม โอ้โห นางพญาโผล่มานาทีสุดท้ายและโผล่มากระปิดกระปอยกระปิดกระปอยเหลือเกินให้มาแค่นี้ พระเจ้าจอร์จมันยอดแย่ ซื้อสี่พันห้านะคะไม้นี้ โอ้โหขาดทุนย่อยยับเลยทีเดียว โอ้โห เจ็บจุกจุก ขออนุญาตไปตะเตือนไตตรวจไตสักนิดนึงนะทุกคนขออนุญาตจากลากันเลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ขึ้นทำกำลังใจกันด้วย คอมเมนต์พูดคุยของเกมมาได้นะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ใครจะใครจะโชว์เกลือได้ดีเท่าไอจุก้าเนาะ แล้วก็หากพูดผิดพลาดประการใดขออภัยสำหรับสำหรับตัวขอลิ้นรัวพัวพัน ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไปแล้วบุยบุยสวัสดีค่ะ